สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ คลิปนี้ก็ พามาดูทีมงานของคุณพ่อมิตรนะครับผม เมสซี่เฟอร์กูสัน ร้อยแรงครับ455นะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นอ้อยอยู่ครับผม เอาโมเมนอ้อยเบิดแล้วบ่ โอ้เข่าเพิ่น ตัวนี้เป็นลูกเขานะครับ ลูกข้าว ไถหวานใหม่ไม่ได้นะครับผมรถมันติดลมมันจม ก็เลยเอาแบบนี้เลย แต่อยู่ทางข้างหน้า เป็นข้าวใหม่ครับ สวยอยู่ข้าวหวานใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูรถร้อยแรงทำอะไรนะครับผม เทก้า320ครับผม เอาอ้อยเบิร์ดแล้วตัวนี้ น่าจะกลับแล้วนี่ น่าจะกลับแล้วครับ หมดพอดี เดี๋ยวพาไปดูเมสซี่ครับ โอ้มันค่ำแล้วเนี่ยนี่ บ่เห็นหุงครับพี่น้อง สักหน่อยบ่เห็นหุงไทยเด้ นะครับ ไปแล้วครับ27โอ้มัน27 3 2ครับ รถฟอร์ดแลนด์น้ำคนโอ้หมองนี้มันลมตัวนี้ ตัวแม่เกือบถึงคอกครับ1,700,000ครับคันนี้320 1,700,000 บาทครับผมต่อรองได้ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถร้อยแรงกัน นะครับ ว่าทำอะไรอยู่มุมนู้นนะครับ เห็นไหม กล้องมันมืดแล้วไหม ก็ได้ใช้สำนันครับพ่อ
ไปหมดแล้ว
อ้อยเบิดแล้ว โอ้
โอ้ยเลยที่ตัวมือ ว่าตายแต่เว้นไป
<laughs> ว่าแต่เว้นถ้าค่าถ่ายทางอื่นอยู่อุ้ยอุ้ย
นะ เล่นที่ตัวมือแล้วนึง
ติดบ่มีรถติดบ่
บ่ เม็กซี่มาถอย
โอ้ กลับแล้ววะครับบาทน่ะ
ครับกลับแล้วครับ ขึ้นขาขึ้นร้านได้บ่เนี่ย
อืม
ไปร้านไปร้าน
ครับ
ไปร้าน
ไป เดี๋ยวพาไปดูเมสซี่เฟอร์กูสันครับผม โอ้แบต กิมบอลผมใกล้จะหมดละ กันสั่นครับ น่าจะทำเป็นนานะผมว่า นี่ไหม แต่ก่อนเป็นป่าอ้อยหมดเลยนะครับ 2-3 ปีมานี้ พ่อมิตรนะครับก็ไปซื้อรถเกี่ยวมานะครับผม ก็ทำเป็นนาประมาณ20 ไร่ไปแล้ว นะครับ ตรงนี้มันเหลือตออ้อยก็เลยเอาตออยู่ผมว่า คิดว่านะครับผมน่าจะจุดอ้อยนะครับผมจุดอ้อยออกแล้วก็จุดใบมันเนี่ยออกแล้วก็ทำเป็นนานะครับผม ทำอ้อยมันไม่คือครับ <laughs> นะครับ นี่ไหม ห่างๆเฮิงๆครับ ไม่ทำอ้อยก็น่าจะปลูกใหม่ครับเพราะว่า มันหลายตอแล้ว ดู ตอมันห่างกันมากนะครับ ออก ถึง3 พ่วงไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูรถและร้อยแรงทำงานครับ โอ้พอมีแล้วขับเองเลยตัวนี้ งานทอยครับ ลากหางมาทอยอ้อยโดยเฉพาะเลย โอ้ ตีใบไว้เรียบร้อยแล้วต้น ขออภัยในความมืดนะครับผม อยู่ออกว่าพ่น รถใหญ่ๆ VS พ่น ครับ ทำอะไรเนาะ อ๋อ เหรียญไฟครับ น่าจะจุดใบ โอ้โหโห โอ้ไปบ่ โอ้ ออกบ่ โอ้ยมันตอใหญ่เกินนะครับ ซิมเบิ้งซ้ำนี่ก็รู้แล้ว เอา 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 เอาแล้วครับผมโอ้ โอ้ออกอีหลีปะ โอ้ลอยแรงอ่ะ โอ้ แน่นอนนะวะ โอ้โอ้ โอ้ เอง กล้องมันมืดแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ตอใหญ่มากนะผมปาดบุญไหม นั่น นี่ไหมตอไหมตอเอฟเลย ปาด นี่แหละครับผมเขาเอิ้นว่าดันเป็น สกิดเบิ้งสกิดเบิ้งนะครับ ว่าจะเป็นต้องไปเร่งเครื่องใส่เอาเป็นเอาตายเลย ต้องจังซี่ต้องซิมเบิ้งเท่าละหน่อยๆครับ ขาบ่ออกกับพ่อนะครับเดี๋ยวรถมันซ้ำ <laughs> นะครับ <coughs> โอ้ยมืดแล้วแม่ เห็นหงมานอกกล้องผมอ่ะ โอ้ ไปไหนครับ โอ้ ยกต่อเลยบ่ แกไปใส่เนาะ โอ้ยกเอาต่อเลยเลยครับนี่โอ้ล่ะ เอ๊ย ยกขึ้นไหม ยกขึ้นไหมโอ้ไปเสยวะ โอ้ ไปแล้วครับผมอาดลาดอาดลาดไปแล้ว เอาอัน หางถ้อยไหมครับยกต่อไปเลยไหม โอ้ก็มืดใช่ปะ ไว้มุมไหนเนาะนี่เนาะ โอ้ รถลอยแรงไหม ต่อประมาณ2 ตัน 3 ตัน ไปแล้ว เอ็ดดีเลยปะ แกต่อไปเถียงเลยผมมานี่ ใช่ไหมไปละ ประมาณ2 ตันกว่าครับต่อเนี่ย เอา ไปละ ล้อหน้าเมสซี่ลอยเลยไหม ตอนกระดกหางขึ้นบาทแรกล้อหน้าเยือกขึ้นบาทหนึ่ง ไปแล้ว อาดลาดอาดลาดไปแล้ว ผมไปดังไฟผิงหนาวครับ โอ้คือเห็ดโหดแต่ว่า ครับผมก็โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยว ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ